ท่านผู้ชมทางบ้านยังไงบ้างว่าซินแปะฮ้อของเขาดีจริงๆอยากจะแนะนำยังไงบ้างครับคุณยาย
อ่า ก็เขาก็ดีจริงๆอะนะอืมไม่ได้โกหกอะไรแต่อะไรหรอก
ครับ
เขาก็ดีจริง
อ่า
อืมก็ดีจริงๆอะพูดได้แค่นี้อะคุณ
อ๋อ
ป้าก็ไม่ทราบว่าจะพูดอะไรอืม
คุณป้าก็เป็นครูก่อนน่าจะพูดเก่งๆเป็นครูโรงเรียนสตรีวัด
เออ
อืม
ระฆังนะคะเมื่อก่อนนี้
เออ
อ๋อครับผม
อ๋อ
คุณยายเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าที่อาการที่ว่า ช่วงตื่นขึ้นมาเช้าๆอากาศหนาวๆเนี่ยเมื่อก่อนนี้
อ่า เป็นยังไงครับคุณยาย
เป็นยังไงครับ
อ๋อตื่น
ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะประทานซินแปะฮ้อเนี่ยคุณยาย
ก็มันก็ปวดมาตั้งแต่อยู่ในที่นอนแล้วอ่ะ
เช้าตื่นมาแล้วปวดเจ็บตามข้อเลยเหรอคุณยายเหรอ
อ่า อ่าอ่าปวดตามข้ออ่ะ
อ๋อตามข้อนี่เจ็บมากเลยใช่ไหม
อ่าเจ็บมากอ่ะ
แล้วทานยาเป็นไงบ้างทานยาหายไหม
ก็ทานยาของหมอมั่งอะไรมั่งอย่างเงี้ยนะฮะ
ผสมควบคู่กันไป
อ่า
กับสมุนไพรจีนซินแปะฮ้อเนี่ยนะ
อ่า อ่า แล้วก็ดีขึ้น
อ๋อ ดีขึ้น
อ่า
ก่อนหน้านั้นกินเท่าไหร่มันก็ยังไม่ดี
ไม่หาย
มาไม่ดีอ่ะ
อ๋อพอมาเจอซินแปะฮ้อกินคู่กับยาหมอปุ๊บดีเลยเหรอ
เออ อ่า อ่า
แต่ยาหมอเอาไม่อยู่
อ๋
แต่
<laughs> ต้อง
อ
เอา
มากินไอ้เนี่ย
ครับ
อืมยาหมอเอาไม่อยู่ปวดฮะ
ปวดมากทรมานเนาะคุณยายเนาะ
อ่า อืมบอกว่า ปวดมากๆทำไงไปหาหมอหมอก็ฉีดเข้ากระดูก
อ๋อที่เขาดูถ้าให้ประเมินเนี่ยเหมือนกับว่าสุขภาพคุณยายตอนนี้กลับไปอะย้อนหลังนะตอนนี้ประมาณเท่าไหร่
อ่า
อืม
ให้ย้อนกลับไปตอนนี้แข็งแรงเหมือนตอนประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
ก็สักในราว70ได้อะนะ
70เลยนะโอ้โห10
อ่า
กว่าปีนี้เลยนะ
อ่าใช่เพราะยานี่บอกตรงว่าเขาดีอ่ะอืม
โอ้โห เยี่ยม
อ่า พอด
ดีเยี่ยมนะคุณยาย
ีคุณติ๋วเข้ามาแนะนำให้ก็เลยเออ
อ๋อ
ลองดูสิถ้าดีก็กินต่อไป
อ่า ครับ
อืม
นี่แหละคุณป้ายุพยงก็
อืม
ทานไปแล้วก็
อืมดีค่ะ
คุณป้า
อืม
นี่อาจารย์เขา ให้รางวัลคุณป้า
อ่า
อ๋อ ขอบคุณมากนะคะ
อ่า
โอเคครับเดี๋ยวให้คุณป้าถือนิดนึงครับ
อ่าถือนิดนึง
คุณป้าถือ
ค่ะ
คุณป้าถือ
นั่นคุณป้าเขา อ่ะถือดีๆนะ
อันนี้
อ่าซินแปะฮ
ค่ะค่ะ
ครับ
อ
ค่ะ
แตกแล้วตีเลยนะ
อ่า อ่
อ่าเออ
ครับ
พูดด้วย
า
ผม
เออ
พูดด้วย
พูด
อ่
อ่า
ด้วย
า
อ่าฮะ
ซินแปะฮอ
ซินแปะฮอ
ครับผมคุณป้า
ของเขาดีจริง
คุณให้คุณป้าไหนไหนคุณป้าเป็นผู้อาวุโสให้อวยพรผู้ที่มีปัญหาสุขภาพหน่อยครับ
ๆอืม
อ่า เขาให้
ให้อวยพรคนที่มีสุขภาพไม่ดีอ่ะ
อืม
ให้มาเรียนเชิญคนเหล่านั้นให้มากิน
คุณป้าพูดได้เลย
ซินแปะฮอเนี่ยจะพูดยังไงคุณป้า
ก็ขอให้ คนที่ไม่ค่อยจะสบายอะไรเท่าไหร่ขอให้มาทานได้ซินแปะฮ้อนี่แล้วก็จะดีขึ้นเหมือนอย่างป้า อยู่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้อ่ะดีขึ้นค่ะ
อ๋อ ครับ
อืม
แล้ว ถ้าหากใครได้ทานแล้วจะดีเหมือนคุณป้าไหมครับ
ดีค่ะ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรถึงเชื่อมั่นว่าดีครับ
ต้องดี
คุณป้า
ก็เราทานแล้วเราเห็นผลแล้วอ่ะ
ใช่
อ๋อนี่ไง
อ่า
ดูจากตรงนี้ได้เลยครับว่าเดี๋ยวนี้คุณป้ามีแบบสามารถที่จะแบบยกแขนได้
นี่ไง อ่ายกแขน
อ่า
คุณ
ได้
ยกแขนได้
ป้าไหนลองชู
อ่าแต่ก่อนยกไม่ได้แล้วฮะ
ชูซินแปะฮ้อหน่อยครับ
อ่า
ลองชูอ๋อ๋อนี่มีแรงนะ
อ่า
อ๋อมีแรงอ๋อมีแรงนะมีแรงนะ
เอายกขึ้นสูงๆเลยอ่ะ ยกขึ้นสูงๆเลย
ก่อนหน้านั้นทำอย่างนี้ไม่ได้แม้กระทั่งไม่มียาก็ยกไม่ได้ใช่ไหมครับ
ทำไม่ได้ ไม่ได้อ่ะ
อ๋อ ยกธรรมดาก็ยกไม่ได้
อืม ไม่ได้อ่ะไม่
ครับ
ทานนี้ไป2
ได้
สัปดาห์เลยทำได้เลย
อ่า
อืม
สบายมาก
อ๋อคุณติ๋วก็มาคอยถามอยู่เรื่อยอ่ะ
ครับ อ๋อซินแปะ
<laughs>
ว่ากิน
ฮอ
กินกิน
ซินแปะฮอนี่คือสมุนไพรจีนนะคุณ
ค่ะค่ะใช่เพราะว่าดูไอ้ในนี้ของเขาอ่ะ
ยายคือ ฮะ
เขาก็ว่าดี
สมุนไพรจีนเนี่ยนำเข้าจากประเทศจีนเนี่ยกิโลกรัมละหลายแสนบาท
อ่า
ซินแปะฮอนี่คือของดี100 อย่างคุณยาย
อืม
ที่บรรจุอยู่ในนี้คุณยายนั่งเครื่องบินไปซื้อสมุนไพรจีนมา100
อ่า
อย่างนะแล้วก็มาต้มขนาดนี้
อืม
ขวดเป็นหมื่นนะแต่ของเราไม่ขายเราขายขวดนี้
ใช่ อืม
650นะคุณยาย
ดีแล้วแค่นี้
ขวดนี้เราขาย 2,200 บาท
อืม
ไม่แพงนะคุณยายคุ้มค่ากับราคานะคุณยายเนาะสุขภาพเนี่ยเงินเท่าไหร่ก็หาซื้อไม่ได้
ใช่ อ่าถูกต้องแล้วค่ะ
แต่ถ้าเรามีซินแปะฮอแล้วเนี่ยสุขภาพเราก็ดีใช่ไหมคุณยาย
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมคุณยาย
ดีใจอ่ะ
ที่มาเจอซินแปะฮอ
อ่าดีใจ
บอกคุณยายบอกขอบคุณ Praram9network
อ่าขอบคุณ Praram9network
อ๋อชื่นใจครับที่ให้โอกาสกับคุณยายได้มีชีวิตอยู่
อืม
ยิ่งยืนนานนะครับขอขอบคุณ
ก็จะอยู่
อาจารย์เสริมวิทย์และทีมงาน คุณป้ายุพยงสิทธิเดชและ
อัญชันค่ะ
คุณยายอัญชันนะครับชื่นใจไหมครับท่านผู้ชมทางบ้านถ้าได้เห็นสรรพคุณของซินแปะฮอแล้วท่านจะได้ทราบนะครับวันนี้ผมจะพูด100 ครั้งก็ยังไม่เท่ากับท่านซื้อไปรับประทานเอง
อ่า
1 ขวดครับ
ถูกต้องเลย
ท่านผู้ชมทางบ้านจะได้รับคำตอบด้วยตัวท่านเองว่าซินแปะฮอนะสามารถช่วยท่านได้จริงๆเราไม่โกหกเราไม่จะทำไปทำไมถ้าหากเราโกหกแต่วันนี้เรานำเสนอแต่สินค้าที่ดีนะครับ อันนี้เป็นสูตรของ ชนชั้นสูงของประเทศจีนเขารับประทานกัน แล้วเขามีตำราบอกว่า
คล้ายๆว่า
สมุนไพรจีนรุ่นนี้ดีจริงๆครับ
มีเหล้าหรือมีอะไรใช่ไหม
อืมใช่
ตำรับของเรา
พอเราทานเข้าไปแหม
5
มันจะร้อนวูบ
ชั่วอายุคนหรือ 500 ปีนะครับ
อ่าตอนนี้ก็
เรา